มาไก่ดิ
ครับหนองบัวลำภูครับ โอ้ สวยมากคนบ้านมาเหรอลูก ก็สวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ จะเดินทางไปที่ภาคเหนือนะครับ น้ำมันเครื่องออกกองเป็นซั่นเนาะ บอกเพิ่นโอ้นี่แม่นครับ เต็มเลย ในกองอ่ะ
มาไก่ดิ
ครับหนองบัวลำภูครับ นี่เราอยู่กันที่วัด ร่องขุนนะครับ เจ้าแม่กวนอิมยังวะ <laughs> โคตรสูงอ่ะ ปาด ไร่ ชาฉุยฟงโอ้ สวยมาก โอ้ ไล่ชาฉุยฟงไปแล้วเด้อ โอ้สูงมาก ไล่ชาฉุยฟง สุดยอดมากเลย ตรงนี้น่าจะเป็นต้นชาไหม ชานะครับ สวยมาก แบบชาเป็น ภูเขาเลยอ่ะปลูกชา ปลูกเต็มภูเขาเลยนะ มีตรงนู้น โอ้โคตรเยอะเลย ไร่ชาฉุยฝงนะครับผม ก็อีกสักหน่อยก็ ถึงแม่สายนะครับผมขนบ้านมาเหรอลูก โอเคครับผมเจอกันที่ด่านแม่สายนะครับ ตอนนี้เราถึงอำเภอแม่สายแล้วนะครับผม ก็ เหลืออีก5 กิโลถึง ด่านพรมแดนนะครับผม แม่สายน่ารักมากครับ ลอยกระทง ครับผมตอนนี้เรา ไปด่าน เนี่ยวะ เราจะไป ดู ที่ถ่ายรูปนะครับผมด่านแม่สายนะครับ เป็นจุดเช็คอินนะครับผม สำหรับคนที่มาแม่สายนะครับ นี่ครับผมถึงแล้ว เหนือสุดแดนสยาม อันนั้นเป็นพม่า ไม่หรอขั้นกลางนี่ ย้ำนั่งกับย่างขามพม่า เฮ้ยเขาเจ้าลอยกระทง ด่านพรมแดน แม่สาย จังหวัดเชียงรายนะครับผมโอ้โห รถเยอะมาก